สี่ทุกท่านนะครับผมกับผมทิพย์พันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามนะครับ เลขหลวงปู่สวงที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านดุนตำบลอโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับพอดี เอฟ ซี นะครับ ฝันถึงหลวงปู่สวงนะครับ พอดีนะครับ เอฟ ซี มาจากสุรินทร์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทักทาย ผู้ที่ฝันถึงหลวงปู่สวงเนาะสวัสดีครับนะก็
ค่ะ
เอฟ ซี ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะมาจากไหนเนาะ
มาจากอำเภอรัตนบุรีค่ะ
อำเภอรัตนบุรี
จังหวัดสุรินทร์นี่แหละค่ะ
ทราบข่าวว่าหลวงปู่ไปเข้าฝัน
ใช่ค่ะ ขนลุกมากเลยค่ะวันนั้น ตื่นมานี่รู้สึกว่าเอ้ยฝันหรือเป็นความจริงอะค่ะ เพราะว่ามันกึ่งหลับกึ่งตื่นเนาะ
อืม
ในฝันนี่คือเห็นหลวงปู่อะค่ะ ท่านมานั่งยิ้มเราก็ว่า เอ๊ะ
โอ้ยทำไมพูดถึงขนลุกเลยเนี่ย
ตาคนนี้ <laughs> ตาคนนี้แกเป็นใครอะไรเงี้ย
โอ
ค่ะ
้
ก็เลยแบบลองมาพอตื่นเช้ามานี่ก็คือลองมาเสิร์ชดูเนาะก็เห็นภาพภาพที่เขาลงอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นภาพหลวงปู่ที่นั่ง
อืม
แล้วท่านก็แบบ
ครับ
เหมือนนั่งชันเข่าขึ้นเนาะสองสองขาสองข้างเลยอะค่ะ แล้วก็เหมือนจะนั่งแบบดูบุหรี่หรือเปล่าเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจอะค่ะ นี่ก็เลยคุยกับแฟนนะว่าเออหลวงปู่แน่ๆแหละ นี่ก็ไปดูทำนายฝันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้เลขมา <laughs> ก็เลยมาเสี่ยงดวงแล้วเรามาจุดธูปตอนเช้าด้วยอะค่ะ ได้เลขตรงๆเลยค่ะสองเก้าเจ็ดหนูก็เลยไปกลับเป็นห้าเก้าเจ็ดก็เลยได้เต็มๆค่ะ <laughs> สามตัว
โอ้โหสามตัวเลย
ครับ
ตรงๆเลยค่ะ
ครับ
ขนลุกเลยอุ้ย
แล้วก็ในทำนายฝันเนี่ยเขาจะมีสองห้าเจ็ดด้วยก็เลยได้ทั้งบนล่างนะคะ
บนล่างอีก
ใช่ลอตเตอรี่อีกค่ะ
ลอตเตอรี่ได้กี่ใบกันเนี่ย
<laughs> ลอตเตอรี่ของแฟนนี่สามใบ
อ๋อแฟนก็ได้ด้วยอ๋อ
ใช่ของเราได้อีกใบหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ
อืมได้ตรง
ค่ะ
รวมก็
จาก
ได้
เยอะเลย <laughs> ได้เยอะ
ได้เยอะอยู่ครับเกือบสามสี่หมื่นนะครับ
ค่ะ
สามสี่หมื่นแต่ก่อนคิดเคยเคยคิดถึงหลวงปู่ไหมว่าหลวงปู่นี่เคยเห็นเคยมาเคยอะไรไหมหลวงปู่สวง
อ๋อเคย
คือ
เคยมาครับ
ใช่ค่ะ
เคยมาตั้งแต่ยัง ยังไม่สร้างศาลา
ยังไม่มีตรงนี้เลยค่ะเมื่อก่อนสมัยนั้นนานมากเลยค่ะ
ยังไม่สร้างศาลา เคยมา แล้วบรรยากาศก็ถือว่าได้
อ๋อ
ได้ ได้บุญครับ เพราะว่าเป็นบรรยากาศที่เก่าๆครับ ได้เห็น
ใช่
ได้เห็นกระท่อมเก่าๆ ได้เห็น อ่า เขาเรียกว่ากุศโลบายนะครับ เกี่ยวกับที่ท่าน ท่านเคย ท่านเคยปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ตื่นเต้นมาก
ก็ถือว่า
โอ้โห
งวดนี้แบบก็ไปบอกพวกเพื่อนๆอะไรเนาะว่าเราฝันเห็น
ครับ
เราก็แชร์ลงเฟซลงอะไรด้วย
ครับ
เหมือนเราแบ่งบุญนะคะว่าเออใครจะได้ด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
ถ้าหลวงปู่มาเข้าฝันจริงแล้วก็เหมือนแบบบอกท่านเนาะบอกกล่าวอะค่ะว่า
อืม
ครับ
ขอให้ทุกคนได้แบบเออได้ปลดหนี้ปลดสินกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ได้จริงๆ
มัน
ทุกคนเขาก็ฝากเงินมาทำบุญด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับใช่ วันนี้ก็
โอ
ค่ะ
ฝาก้มาด้วย
ค่ะ <laughs> ใช่
วันนี้มาทำบุญด้วย
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
ที่ที่จริงแล้วใครที่จะฝันถึงหลวงปู่นี่ยากมากนะ
อ่ะใช่ค่ะหนูก็งงแบบ
ยากจริง
อยู่ อยู่เฉยๆก็ฝันนะ
พูดถึงตอนนี้ก็แบบขนลุก
ๆได้นั่นแหละขนลุกเอาใจใช่
ครับ
ท่านที่ท่านสัมภาษณ์เนี่ยยังยังขนลุกแล้วเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ข้างหลังเต็มหมดเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะไม่ไม่คิดด้วยนะคะเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าไม่เคยนึกถึงหลวงปู่เลยพูดตรงๆไม่เคยนึกถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม ครับ
แล้วทั้งทั้งที่ผมไปกระท่อมสูงนะแต่ก็มาจังหวะพอดีเจอกันที่จะได้
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเมื่อกี้ยังว่าเอ๊ะเสียงคุ้นๆเหมือนเหมือนพี่
พิษพันธ์
เป็นเอฟ ซี ช่องพอดีก็เลยว่าใช่หรือเปล่า
อ๋อ
ค่ะ ดวงสมพงษ์กันนะคะเนี่ย
ดวงสมพงษ์ครับทั้งทั้งที่ไม่น่าจะเจอกันนะ
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ ครับ <chuckles>
งงมาก
เพราะเวลาตอนนี้มันสิบห้านาฬิกาแล้วว่า
ใช่
ค่ะ
จะไม่มา
ๆ
ว่าจะไม่มาแล้วมันจะค่ำแล้วมั้ง ก็อยากจะมาจนได้ลองคิดดูสิ
<laughs> โอ้ยโชคดี
ครับ
เนาะโชคดีมาก
มากเลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งทั้งที่มาเอาเวลาตรงนี้ไม่ไม่กี่ชั่วโมงเนาะ
ใช่
ใช่
ถึงชั่วโมงไหม
ไม่ไม่ถึง
ๆไม่ ไม่ถึงไม่
ไม่ถึง
ค่ะ
ถึงครับ
ไม่ถึง
ค่ะ
ครับไม่ถึง
นั่นแหละหลวงปู่จับ
เพิ่งมาเลยค่ะ
หลวงปู่จับให้เจอ
<chuckles>
เออใช่
ครับ <chuckles>
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
นะ
ครับ
ครับ
เราก็จะเดินทางทำบุญอย่างเงี้ยค่ะ เรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็ประสบผลสำเร็จหลายเรื่อง
ใช่ค่ะ
ครับใช่
ใช่
แล้วก็การงานก็ได้
ใช่ค่ะ
ดวงก็ได้โชคก็ได้
ใช่ค่ะ
ใช่
ทำงานอะไรครับบอกได้ไหมหรือว่าแล้วแต่นะ
อ๋อ
อันนี้เขาก็เป็นคุณครูค่ะ
เขาเป็นเป็นคุณครูครับเป็นคุณครูครับ
คุณครูอ๋อ
<laughs> เป็นคุณครูค่ะ
อ่าคุณครู
ค่ะ เป็นคุณครูค่ะ
แล้วก็ทางเจ๊
ก็เป็น
ก็เป็นธุรการโรงเรียนด้วยกันค่ะ อยู่โรงเรียนเดียวกันค่ะ
ครับ
อ๋อโอ้
ครับ
มีลูกคนหนึ่ง
ครับหนึ่ง
นี่ค่ะ
คนชื่อน้องเม
อ๋อสาธุ
น้อง
ย์
สาธุนะครับก็ศิษย์หลวงปู่สวงเด้อเนี่ย
วีค่ะสาธุ โอ้ยค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดาหลวงปู่ไปฝันเข้าฝันแล้วก็ถูกเลข
สาธุ ค่ะ วันนี้ก็ว่าจะมาบูชาท่านกลับไปด้วยละค่ะนี่
อืม อืมก็
ค่ะ
ก็ถือว่าหลวงปู่ให้แต่งวดนี้ได้ไหมมันเมื่อกี้นี้ได้ไหม
อ่า งวดสิบเจ็ดนี้ใช่ไหมคะ หรือหรือหรืองวดที่จะถึงนี้
ไอ้งวดงวด งวดจากงวดที่ผ่านมาได้แล้วสามตัวสองตัวตรงตรงได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่างวดงวดเนี้ยงวด
วันนี้ใช่ไหมคะ
กุม
วันนี้
เดือนเลยเดือนมีนา
<laughs> เดือนมีนาค่ะ
จ้ะ
เดือนมีนาก็ก็เมื่อกี้ก็ขอท่านอยู่นะคะ
ก็
ท่านให้ตัวไหนครับงวดนี้
เมื่อกี้ขอเนี่ยจะมีเป็นหลักหนึ่งนะคะ เน้นหลักหนึ่งหนึ่ง
เน้นหลักหนึ่ง
หนึ่งสี่ หนึ่งหกหนึ่งห้าเนี่ยแหละค่ะ
อืม
หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งห้า
ใช่ค่ะ
ใช่ ๆ
สามตัวนี้ค่ะ
ได้จากไหนหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งห้า
ตัวนี้จุดจุดธูป
จุดธูปค่ะ
จุดธูป แล้วก็เซียมซี
จุดธูป ค่ะ เซียมซีก็ตรงกัน
เซียมซีได้ตัวไหนตัว
เซียมซีตรงนี้เลยค่ะ ตรงกระท่อมหลวงปู่นี่แหละค่ะหนึ่ง
ได้หนึ่งอะไร
หนึ่งสี่
สี่ค่ะ
หนึ่งสี่
ใช่
แล้วก็จุดธูป
จุดธูป
จุดธูปได้หนึ่งห้าห้า
หนึ่งห้าห้า
ค่ะ
ครับ
โอ้ถือว่าใกล้เคียง อ่ะคุณผู้ชมนะครับอ่าสรุปตัวเลขอาจารย์นะครับอาจารย์นะครับ อาจารย์เก๋นะครับอาจารย์เก๋อาจารย์เก๋หรืออาจารย์ ไมโลนะครับ ท่าน หลวงปู่สวงฝันว่าหลวงปู่สวงไปหานะครับแล้วก็ถูกเลขสามตัวนะครับสามตัวตรงๆทั้งลอตเตอรี่นะครับงวดนี้ก็คือโชคดีร่ำรวยร่ำรวยก็ตัวเลขที่ท่าน จุดอ่าเป็นว่าจุดธูปนะครับจุดที่ธูปที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนก็ หกสี่หนึ่งแล้วก็ เซียมซีได้ห้าห้า นะครับอ่ะ มีห้าห้ากับ หนึ่งห้าห้าแล้วก็หกสี่หนึ่งแล้วก็ นะครับอ่ะคุณผู้ชมตามนี้ครับก็จะมีหนึ่งสี่เด้อนะครับหนึ่งสี่ นะครับ เลขรวมรวมมาก็จะมีเลขหนึ่งเกือบทุกตัวเลยนะครับ มีหนึ่งนะหกหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งห้าห้าแล้วก็หนึ่งสี่นะครับอ่ะเลขผู้โชคดี เดี๋ยวเราจะตามต่ออีกงวดหน้ากันแล้วกันเด้อสำหรับคุณผู้ชมทุกคนทุกอย่างเนาะหนึ่งสี่หนึ่งห้าห้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
รอลุ้นค่ะ
ครับโอ้โห เอฟ ซี มาจากอำเภออะไรนะ
อำเภอรัตนบุรีค่
รัตนบุรี
รัตนบุรี
ะ ใช่
ครับ
ทางผ่านหลักกิโล
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
<chuckles> คิดว่า
แต่ว่าสายหลวงปู่นี่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีงมงายนะ
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
ใช่ใช่ครับ
จะผิดจะถูก หวยจะผิดก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้สุขภาพเรา
ใช่ค่ะ
ร่างกายโชคลาภ
ครับร่างกายแข็งแรงโชคลาภ
ใช่
เนาะ
มีความสุขใช่ครับ <chuckles>
ใช่ค่ะ ได้หลักการดำเนินชีวิตที่ดี
ครับ
ค่ะ
ผมว่าเดินถูกแล้วล่ะ
ค่ะ <chuckles>
อย่างคุณครูนี่อนาคต
<chuckles>
ทำไหว้หลวงปู่ฝันหลวงปู่บ่อยๆอนาคตพอแน่นอน
ใช่ค่ะ อา
ครับ
สาธุค่ะ
อันนี้เรื่องจริ
สาธุ
<chuckles>
งเลย
ครับผม
สาธุ สาธุนะคะ
อ่ะขอบคุณมากครับผมเนาะ
ค่
ครับ
สาธุสาธุ
ะ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
จ้า
ถูกมาตั้งแต่กันยายังไม่เคยพลาดสักงวดเลย
ไม่เคยพลาดสักงวดเลย
งงมากกันยาปีที่แล้วอะ
กันยาปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว
ค่ะ ใช่ ทุกงวด
ไม่เคยพลาดเลย
ไม่เคยพลาดเลยค่ะ หนูก็งงกันหนูเลขอะไรจับตัวไหนตัวนั้นเลยค่ะ
ตัวไหนตัวนั้นเลย ผมว่าจะไปซื้อตามเลยเนี่ย
<laughs>
ผมไม่รู้ซื้อตามแล้วไปขัดลาบ
พูดจริงๆนะเนี่ยที่หนูแบบว่ายังไม่ ก็เลยแบบ เออ เลขบางทีที่เราให้หรืออะไรเงี้ยเนาะ แนะแนะแนวทางไปอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ก็จะมีที่แบบว่าบางคนอ่ะ เราให้ไปตรงๆ ไปซื้อก็ไม่เอาตัวที่นั้นไปก็มีค่ะ
เลขเลขคำนวณมีไหมสูตรโน่นนี่เคยทำไหม
สูตรไม่หนูนับเป็นกำลังวัน
นับเป็นกำลังวัน
ใช่
โอ
นับ้เป็นกำลังวันเอา แล้วก็มาจับเลข แล้วยิ่งมาฝันนะคะ ก็มั่นใจเลยค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้ครับของฝัน
<chuckles> ส่วนใหญ่ถ้าฝันรู้สึกว่าฝันนี่ค่อนข้างแม่น
อ๋อ
สองคนเลยนะคะ
แม่นเลยโอ
แม่น้มาก ฝันนี่คือเขาเหมือนมีคนมากระซิบบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระซิบบอกแล้วเราก็จะแบบ อ่ะ ตัวนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ยังไม่ยังไม่ฝันใช่ไหม
รอบนี้ยังค่ะ
ยัง
อ๋อมีกระซิบบอกอืม
ยังค่ะ ใช่
เปอร์เซ็นต์
ก็มีฝันเห็นหลวงปู่ก่อนหน้า ก็หนูฝันวันที่เท่าไหร่เอง สิบห้า สิบหกก็วิสาขะ หนูก็มาทำบุญ แล้วก็จุดธูปก็ได้ ก็เลยแบบค่ะ
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มค่ะ
เพราะตรงนี้เขาเคยถูกสิบสองล้านกันหลายคนนะที่นี่
อุ้ยนะ
จ้ะนี่นี่แผงโซลาร์เซลล์ที่ตั้งนี้คนถูกสิบสองล้าน
อ๋อค่ะ
จ้ะ คือใครได้อะไรก็ได้ดังใจนะ
นั่นแหละค่ะ
ครับ
อ๋อแต่ถ้าเลข เดี๋ยวจะขอเบอร์โทรไว้เนาะถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะ
ได้ได้
โทรถาม
ได้ค่ะมีจุด
โค้งสุดท้ายก็เป็นบุญเนาะเป็นสะพาน
ได้
ค่ะเป็นบุญค่ะ
บุญเป็น
เราก็จะแผ่ไปอย่างนี้แหละ
เป็นบุญ
จ้ะ
ค่ะ
ครับ
ผิดถูกก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเราก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็อยากให้ให้ถูกนั่นแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยากให้ถูกเลย
แต่ว่ามันจะผิดเราก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ
แต่แต่ก็แบ่งปันกันเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรแล้วก็โทรถาม
ได้ค่ะ
จ้ะได้
ได้ได้
ยินดีเลยค่ะ
ได้จ้ะ
ยินดีครับ
ครับผม
แต่ว่า
หนึ่งหกห้าหนึ่ง
ได้
เลขกำลังวัน
หนึ่งหกห้ากับห้าหนึ่ง ผมก็เลยวิ่งไปซื้อหนึ่งหก
เจจินดามาเลย
หนึ่งหก ผมซื้อได้อยู่ประมาณสามสิบสามสิบเจ็ดใบครับ
เจจินดา คนเยอะมาก
เข้าไหมวันนั้น
ของของ
ก็เข้าได้ได้แค่สามใบ
มันมันการ หอยบ่
อ๋อ
ครับเลขท้ายนะครับผม
เข็ดคือเก่า พี่น้องเอ้ยข่อยฝันอีกแล้ว
ไป
ที่ที่ถูกเลขท้ายงวดที่แล้วเนี่ยแหละครับ
ลองนะ
ก็เข้าครับ
มันจะ
ก็ฝันสมัครจะฝันนะ
ครับผมผมจะเป็นคนที่ชอบฝันไอ้ฝันแล้วแล้วจะเป็นคนฝันแบบตัวเดียวเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตัวเดียว
อืม
ถ้าเป็นหลักหลักห้าก็ก็ก็ห้าหลักหกก็หกอย่างเงี้ย คือเขาเขาฝันเขาจะไม่เขาจะไม่
อ๋อ
อะไรเยอะนะครับ คือเขาจะมาบอกบางครั้งก็กระซิบบอกเฉยๆก็มีครับ
อืม
ของพี่คน
อืม
ครับ
เขมรเหรอคะ
เซนมีเซนตั้งแต่ตอนไหนตอนที่ทำอะไรครับมีเซนตอน
เซนส์อ่าเริ่มมีเซนส์เนาะ
ครับ
ผมซื้อเครื่องเครื่องเลี่ยมพระผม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 ทำอาชีพเสริมก็คือเลี่ยมพระครับ
แต่หนูอยู่ บ้านหนูอยู่อำเภอปราสาทแล้วแฟนเขาอยู่
ครับ
เลี่ยมพระผมซื้อเมื่ออ่าเดือนเมษาปีที่แล้วปีหกสี่
รัตนะ
จากนั้นมาก็รู้สึกว่าตัวเองนิ่งแล้วก็มีมีเซนส์
เป็นธุรการ
มีเซนส์อ่าแล้วก็ฝันค่อนข้างจะแม่นครับ ไม่ไม่ได้ว่าฝันวันหนึ่งเห็นตัวเลขหลายตัวนะครับเขาจะมาบอกแค่ครั้งเดียว ว่างวดหนึ่งมาหนึ่งครั้ง ก็ก็จบเลยก็จะไม่มีตัวไหนอีก
ไม่มีโบกอีกแล้ว
ไม่มีบอก
แล้วเซนส์ที่ อาจารย์ได้ก็คือ อัดกรอบพระหรือพระทุกองค์ที่ดังๆเกจิอาจารย์เนี่ยอาจารย์ได้สัมผัสหมดเกือบทุกองค์ด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ได้สัมผัสได้เป็นบารมีแล้วก็ได้ได้ส่องได้ดูครับคือ
ได้ยกสาธุด้วย
ครับได้ยกสาธุอนุโมทุกครั้งเพราะว่าจะต้องเป็นเคสผมเพราะว่าเราจะสัมผัสพระหรืออะไรต่างๆเราต้องขอขมาทุกครั้ง
โอ้ต้องขอขมาด้วย
ใช่ครับ
โอ้
ครับ <chuckles>
บุญบารมีแบบนี้มั้งถึงท่านจะมาปักรักษาเนาะ
ครับ
นะบางคนอาจจะอัดกรอบพระคิดว่าพระเยอะแยะก็ธรรมดาไม่ได้คิดอะไร
ไม่โอ้ตรงนี้ต้องขอขมาครับต้องขอขมาต้อง
แต่ ของคุณครูขอขมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับขอขมายกให้สำเร็จให้ลุล่วงผมจะทำให้ดีอะไรเงี้ยครับไม่ไม่ได้ลบหลู่หรือไม่ได้ทำให้เสียหายอะไรเงี้ยก็ต้องบอกท่านด้วยครับ
อ๋อ ครับตั้งแต่ตอนนั้นมาก็เลยมีเซนส์เลย
ครับก็รู้สึกว่ามันคือชีวิตดีขึ้น
ครับ
ดีขึ้น
อ่ะ
นิ่งขึ้น
ถ้าใครอยากจะอัดกรอบพระแสงเลเซอร์
ครับ ใช่ครับ
ซื้อมาก็ ไปอัดอัดกรอบพระได้ที่คุณครูได้นะ
ครับผม
ที่ไหนที่
ที่อำเภอรัตนบุรีครับ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
จะส่งไปทางไปรษณีย์ก็ได้ทางเพจก็ได้ไหม
คือ พูดง่ายๆเนาะตัวนี้คือแบบผมคืออย่างนี้เนาะต้องต้องฝากไว้นิดหนึ่งก็คือผมผมไม่ค่อยมีเวลา
อืม
ทีนี้การทำพระนี่ส่วนมากจะจะเป็นลูกค้าที่สนิทกัน
สนิทกันอ๋อ
ครับใช่แล้วส่วนมากพระที่มาให้อะก็จะเป็นพระเงินแสนเงินล้านก็มีนะครับ
โอ้เงินแสนเงินล้านก็มีโอ้หายไม่ได้
ใช่ครับก็เป็นครับเป็นบารมีที่แบบเออบางครั้งเราก็ได้สัมผัสเราได้ส่องนะครับ ครับเขาไว้ใจบางครั้งเขาก็
อ๋อ เขาไว้ใจ
ครับ <chuckles>
ได้ยกสาธุ
ใช่ครับ
องค์ใหญ่ๆองค์เป็นล้านก็มีใช่ไหม
ใช่ ครับ ครับผมองค์หลาย
โอ้โห
ๆ แสน อย่างเงี้ยครับ ที่เขาบูชามาเขาก็ คือถ้าผมทำนี่ก็คือมันวันต่อวันได้ครับ หรือบางครั้งก็ ก็ไปนั่ง นั่ง นั่งรอได้เลยครับ ครับ
อืม
แต่ <chuckles> เพราะว่าเป็นระบบคอมพิวเตอร์ครับ
โห เป็นระบบคอมพิวเตอร์เลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ เป็นระบบคอมพิวเตอร์ออกแบบผ่านคอมแล้วก็ตัดครับ
โอ้โห
เป็นเครื่องเลเซอร์ครับ <chuckles>
มีหลวงปู่สวง
<chuckles>
ที่
เคย เคยมี เคยมีอยู่ครับเคย เคยมี
อืม
เคยมีบางท่านเขาเอาไปก็ถือว่าสวย เป็นองค์ที่สวยแท้ ครับ
อืม
ก็เป็นบุญเหมือนกันครับ ได้ ได้
ครับอ่ะเป็นบุญได้ที่ได้เจอคุณครูหรืออาจารย์นะครับที่
ครับ <chuckles> ครับ <chuckles>
อัดกรอบพระด้วยแล้วก็สายบุญสายหลวงปู่ด้วย
ครับ
โอ้โหเนี่ยครับใช่แน่นอนนะครับการที่อัดกรอบพระนี่ต้องขอขมาอย่างอย่างที่ว่า
<chuckles> โอ้ต้องขอขมาครับ ขอขมาครับ
เนาะ
เป็นสิ่งที่เราศรัทธาเนาะเราจะ
ครับ
เราจะไปจับ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ได้ ก็ต้องมีการขอขมาบ้างครับ เพราะ
อืม
ครับ เป็นสิ่งที่หา
อ๋อ
เนาะครับ ของแท้เนี่ยเป็นสิ่งที่หายาก ๆ นะครับ หาดูยากด้วย จะไปขอดูก็ไม่ได้นะครับ
ทำให้ดูเนาะส่วนใหญ่ยังไม่ให้ดูหรอกง่ายๆไม่ใช่ของที่จะต้องให้ดู
ใช่ครับ <chuckles> ใช่
อืมอ๋อแต่คุณครูนี่เขาให้คุณอยู่กับคุณครูประมาณ บางทีเป็นวันเลยเนาะ
<chuckles> ครับผม
อ่าขอบคุณคุณครูอีกครั้งหนึ่งเนาะสาธุสาธุครับผม
ครับ ครับ ครับผม